รถเก๋งบ้านๆมือสองสีขาวดูสวยสะอาดตานะคะ คันนี้เป็นรถบ้านเจ้าของขายเองเลยค่ะ พร้อมใช้งานสไตล์เดิมๆทั้งคันนะคะ รถ FORD fiesta ค่ะทุกท่านปี 2010 แจ้งจดทะเบียนในปี 2011 เป็นเก๋ง 5 ประตูค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีค่ะ ไม่เคยแก๊สด้วยนะคะ เชื้อเพลิงเบนซินค่ะทุกท่าน เครื่องเกียร์ปกตินะคะ แอร์เย็นขับทางไกลได้ค่ะ ราคาประหยัด 1 ขออภัยค่ะ ราคาประหยัดนะคะ ราคา 75,000 บาทค่ะ เลขไมล์ 180,000 โลนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าต้องการนัดดูรถนะคะ ท่านติดต่อสายตรงหาผู้ขายค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลย นัดล่วงหน้าและไปดูก่อนตัดสินใจด้วยนะคะ ไปทดลองขับ ไปตรวจสอบสภาพรถและเอกสารให้ชัดเจนด้วยตนเองดีที่สุดนะคะ แอดมินก็เพียงนำเสนอเบื้องต้น ตามที่ผู้ขายลงไว้เท่านั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ